ความคิดสร้างสรรค์เป็นส่วนสำคัญในการสร้างสิ่งใหม่ๆ เช่นบทเพลง ภาพวาด ท่าเต้น งานเขียน และเทคโนโลยี เมื่อความคิดสร้างสรรค์เหล่านี้มีมูลค่ามาก จึงกลายเป็นทรัพย์สิน หรือเรียกอีกชื่อที่เราได้ยินบ่อยๆก็คือ ทรัพย์สินทางปัญญา แล้วเมื่อเรามีทรัพย์สิน ก็หนีไม่พ้นที่จะมีคนมาขโมยผลงานอันมีมูลค่าเหล่านี้ไป เพราะเช่นนี้เราจึงต้องมีกฎหมายลิขสิทธิ์ไว้เพื่อปกป้องผลงานของเรา จากผู้ที่ไม่หวังดียังไงล่ะ แต่ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกับคำว่าลิขสิทธิ์กันก่อน ลิขสิทธิ์คือสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในการกระทำใดๆต่อผลงานที่ตนสร้าง ไม่ว่าจะเป็นการเผยแพร่ การขาย การทำซ้ำ การให้เช่า การดัดแปลง รวมไปถึงการโอนสิทธิ์ให้แก่ผู้อื่น แล้วผลงานใดบ้างล่ะที่จะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายลิขสิทธิ์กำหนดไว้ งานสร้างสรรค์อันมีลิขสิทธิ์มีดังนี้ งานวรรณกรรม เช่นหนังสือ จุลสาร สิ่งเขียน สิ่งพิมพ์ คำปราศรัย รวมทั้งโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วย งานนาฏกรรม เช่นงานเกี่ยวกับการรำ การเต้น การทำท่าทาง หรือการแสดงท่าทางประกอบเป็นเรื่องราว รวมถึงไปการแสดงโดยวิธีใบ้ด้วย งานศิลปกรรม เช่นงานจิตรกรรม งานประติมากรรม ภาพพิมพ์ งานสถาปัตยกรรม ภาพถ่าย ภาพประกอบ หรืองานสร้างสรรค์รูปทรงสามมิติที่เกี่ยวข้องกับภูมิประเทศ หรือวิทยาศาสตร์ งานศิลปะประยุกต์ ซึ่งรวมถึงภาพถ่ายและแผนผังของงานดังกล่าวด้วย งานดนตรีกรรม เช่นคำร้อง ทำนอง การเรียบเรียงและเสียงประสาน รวมไปถึงตัวโน้ตเพลงที่ได้แยกและเรียบเรียงเสียงประสานกัน งานโสตทัศนวัสดุ เช่นวิดีโอเทป แผ่นเลเซอร์ดิสก์ที่เก็บบันทึกข้อมูล ซึ่งประกอบไปด้วยลำดับของภาพ หรือภาพและเสียง อันสามารถที่จะนำมาเล่นซ้ำได้อีก งานภาพยนตร์ เช่นภาพยนตร์รวมทั้งเสียงประกอบของภาพยนตร์นั้นด้วย สิ่งบันทึกเสียง เช่นเทปเพลง แผ่นคอมแพคดิสก์ที่เก็บบันทึกข้อมูลเสียง ทั้งนี้ไม่รวมไปถึงเสียงประกอบของภาพยนตร์ งานแพร่เสียงแพร่ภาพ เช่นการกระจายเสียงวิทยุ การแพร่ภาพทางโทรทัศน์ รวมไปถึงเสียงประกอบโสตทัศนวัสดุอย่างอื่น ในแผนกวรรณคดี แผนกวิทยาศาสตร์ หรือแผนกศิลปะ ไม่ว่างานดังกล่าวจะแสดงออกโดยวิธีหรือรูปแบบใด คุ้มครองไปถึงสิทธินักแสดงด้วย ในการคุ้มครองลิขสิทธิ์นี้ไม่ครอบคลุมไปถึงความคิด ขั้นตอน กรรมวิธี ระบบวิธีใช้ หรือวิธีการทำงาน หรือทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ด้วย อีกทั้งรวมไปถึงคำพิพากษา รัฐธรรมนูญ และกฎหมายระเบียบข้อบังคับ ข่าวประจำวัน ก็จะไม่นับรวมเป็นการคุ้มครองทางกฎหมาย ในการได้มาซึ่งลิขสิทธิ์นี้ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าลิขสิทธิ์นั้นอาจจะต้องจดทะเบียนซะก่อนถึงจะได้ลิขสิทธิ์นั้นมาคุ้มครอง แต่ในความเป็นจริงแล้วลิขสิทธิ์จะเกิดขึ้นทันทีนับตั้งแต่ผู้สร้างสรรค์ผลงานได้สร้างผลงานโดยไม่ต้องจดทะเบียน ซึ่งเจ้าของลิขสิทธิ์นี้มีสิทธิ์ในการกระทำต่อผลงานนั้นๆ ของผู้ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เอง สามารถทำซ้ำ ดัดแปลง จำหน่าย ให้เช่า และสามารถโอนสิทธิ์นั้นให้แก่ผู้อื่นได้ด้วย แล้วเราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าเราเป็นผู้ครอบครองลิขสิทธิ์นั้นจริงๆ เราจะสามารถดูได้จาก เราเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานโดยความคิดริเริ่มของตนเอง โดยไม่ลอกเลียนงานของผู้อื่น รวมไปถึงเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานที่สร้างผลงานร่วมกัน ผู้สร้างสรรค์ในฐานะพนักงานหรือลูกจ้าง ผู้ว่าจ้างในกรณีให้บุคคลอื่นสร้างสรรค์ผลงาน ผู้ดัดแปลงรวบรวมหรือประกอบงานเข้าด้วยกันโดยได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ กระทรวง ทบวง กรม หรือหน่วยงานอื่นใดของรัฐ หรือท้องถิ่น โดยการจ้างหรือให้ทำตามคำสั่งในความควบคุมของตน ผู้รับโอนลิขสิทธิ์ทั้งทางนิตินัยและทางมรดก งานลิขสิทธิ์นี้เมื่อมีการจดทะเบียนก็ย่อมมีระยะเวลาในการคุ้มครอง การคุ้มครองลิขสิทธิ์จะเกิดขึ้นทันทีที่มีการสร้างสรรค์ผลงาน โดยความคุ้มครองจะมีตลอดอายุของผู้สร้างสรรค์ผลงาน และจะคุ้มครองต่อไปอีกถึง ห้าสิบ ปี นับตั้งแต่สร้างผลงานจนถึงผู้สร้างถึงแก่ความตาย แต่งานบางประเภทก็มีอายุการคุ้มครองที่แตกต่างกันออกไป โดยทั่วไปแล้ว อายุในการคุ้มครองสิทธิ์จะมีตลอดอายุของผู้สร้างสรรค์ผลงาน และจะมีต่อไปจนกระทั่ง ห้าสิบ ปี นับตั้งแต่ผู้สร้างสรรค์ผลงานนั้นถึงแก่ความตาย และถ้ามีผู้สร้างสรรค์ผลงานมากกว่าหนึ่งคน เราจะนับระยะเวลาในการคุ้มครองผลงาน ของผู้สร้างสรรค์ผลงานคนสุดท้ายเสียชีวิต บวกไปอีก ห้าสิบ ปีในการคุ้มครองสิทธินั้น กรณีที่นิติบุคคลเป็นผู้สร้างสรรค์ลิขสิทธิ์นั้น จะมีอายุ ห้าสิบ ปี นับตั้งแต่วันที่ได้สร้างผลงาน หรือการโฆษณาครั้งแรกไปถึง ห้าสิบ ปีนับจากนั้น และถ้าเราใช้นามแฝงในการใช้นามแฝงนี้ คือการไม่ปรากฏชื่อของผู้สร้างสรรค์ผลงานนั้น งานนี้จะมีอายุเพียงแค่ ห้าสิบ ปี นับตั้งแต่การสร้างผลงานขึ้นมา ผลงานประเภทภาพถ่าย โสตทัศนวัสดุ ภาพยนตร์ สิ่งบันทึกเสียง หรืองานแพร่เสียงแพร่ภาพ ลิขสิทธิ์นี้มีอายุ ห้าสิบ ปี นับตั้งแต่สร้างสรรค์ผลงาน หรือการโฆษณาครั้งแรกไปอีก ห้าสิบ ปี ในงานสร้างสรรค์โดยการจ้างหรือทำตามคำสั่ง หรือมีการควบคุมจากหน่วยงานของรัฐ กระทรวง ทบวง กรม ลิขสิทธิ์นี้มีอายุ ห้าสิบ ปี นับตั้งแต่สร้างสรรค์ผลงานนั้นขึ้นมา หรือตั้งแต่มีการโฆษณาครั้งแรก ข้อแตกต่างที่ควรจำคืองานในประเภทศิลปะประยุกต์ จะมีอายุในการคุ้มครองผลงานแค่ ยี่สิบห้า ปี นับตั้งแต่การสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา ในการประกอบธุรกิจก็อาจจะมีบ้างในบางกรณีที่ต้องนำผลงานอันมีลิขสิทธิ์นั้นของบุคคลอื่นมาใช้เพื่อประโยชน์ในการส่งเสริม ประชาสัมพันธ์ ทั้งสินค้าและบริการ รวมไปถึงการประชาสัมพันธ์องค์กรให้เป็นที่รู้จักในผู้บริโภค ในการกระทำดังกล่าวก็อาจจะเข้าข่ายในการละเมิดลิขสิทธิ์ได้ ทั้งนี้การละเมิดลิขสิทธิ์จะแบ่งออกได้เป็นสองแนวทางคือ การละเมิดลิขสิทธิ์โดยตรงคือ การละเมิดลิขสิทธิ์ในงานทั่วไป หมายถึงการทำซ้ำ ดัดแปลง หรือเผยแพร่ต่อสาธารณชนโดยไม่ได้รับอนุญาต ทั้งการทำซ้ำดัดแปลง การเผยแพร่ผ่านวิธีการต่างๆ เช่นผ่านเคเบิลทีวีดาวเทียม หรือแม้กระทั่งบนอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วน โดยมีผลประโยชน์ในการค้า โดยไม่ได้รับอนุญาต การละเมิดลิขสิทธิ์ในงานโปรแกรมคอมพิวเตอร์ จากการทำซ้ำดัดแปลง เผยแพร่ต่อสาธารณชน ให้เช่าต้นฉบับหรือสำเนางานดังกล่าวโดยไม่ได้รับอนุญาตที่กล่าวมา การละเมิดลิขสิทธิ์โดยอ้อม เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นั้นไปแล้วโดยมีเหตุอันควรรู้ว่างานนั้นๆได้กระทำการละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่น แต่ยังคงแสวงหากำไรจากงานดังกล่าวต่อไป ตัวอย่างเช่น การขายที่มีไว้เพื่อเสนอขายราคา เสนอให้เช่า หรือเสนอให้เช่าซื้อ การนำออกไปเผยแพร่ต่อสาธารณชน การแจกจ่ายในจำนวนมาก ที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่เจ้าของลิขสิทธิ์ หรือการกระทำที่ทำให้ผู้คนส่วนมากเข้าใจผิดในสินค้า หรือบริการ หรือมีความสับสนในสินค้าบริการนั้นๆ ในการละเมิดลิขสิทธิ์โดยอ้อมนี้มีบทลงโทษตั้งแต่ ปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาท จนถึง หนึ่งแสน บาท และถ้าหากกระทำเพื่อการค้าขาย จะมีโทษจำคุกตั้งแต่ สาม เดือน ถึง สอง ปี ปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น บาท ถึง สี่แสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่จากที่กล่าวมาแล้วก็มีข้อยกเว้นบางประการที่ไม่ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ เช่นการกระทำภายใต้วัตถุประสงค์ของกฎหมาย ซึ่งถ้าเข้าข่ายสองประการนี้จะไม่ถือว่าเป็นการขัดต่อการแสวงหาผลประโยชน์จากงานอันมีลิขสิทธิ์ตามปกติของเจ้าของลิขสิทธิ์ การไม่กระทำการกระทบกระเทือนถึงสิทธิอันชอบด้วยกฎหมายของเจ้าของลิขสิทธิ์เกินสมควร นอกจากนี้แล้ว หากได้กระทำเพื่อการศึกษาวิจัยอันมิใช่การกระทำเพื่อหากำไร การใช้เพื่อรายงานข่าวต่อสื่อสารมวลชน โดยแสดงถึงความรับรู้การเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในงานนั้นๆ หรือง่ายๆก็คือ การรายงานข่าวแบบให้อ้างอิงที่มาว่ามีเจ้าของลิขสิทธิ์เป็นใคร แบบนี้การกระทำจะได้รับการยกเว้นในการละเมิดลิขสิทธิ์ การทำซ้ำโดยบรรณารักษ์ ซึ่งเป็นการทำซ้ำงานบางตอนตามสมควรให้แก่บุคคลอื่น เพื่อประโยชน์ทางการวิจัยทางการศึกษา โดยไม่มีวัตถุประสงค์เพื่อแสวงหากำไร ไม่ขัดต่อการแสวงหาผลประโยชน์หรือการกระทบกระเทือนต่อสิทธิของเจ้าของลิขสิทธิ์นั้นๆ
การนำงานนาฏกรรมและงานดนตรีกรรม ออกเผยแพร่ต่อสาธารณชน ถ้าได้กระทำตามความเหมาะสม โดยไม่ได้แสวงหากำไร และนักแสดงไม่ได้รับค่าตอบแทนในการแสดงนั้น แต่ต้องเป็นการดำเนินการโดยสมาคมมูลนิธิ หรือองค์กรอื่นที่มีวัตถุประสงค์เพื่อสาธารณกุศล การศึกษา ด้านศาสนา หรือสังคมสงเคราะห์ ทั้งนี้ต้องไม่ขัดต่อการแสวงหาประโยชน์ของเจ้าของลิขสิทธิ์ โดยไม่กระทบกระเทือนถึงสิทธิของเจ้าของลิขสิทธิ์นั้นๆ
จากงานลิขสิทธิ์ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ยังมีการคุ้มครองที่เป็นสิทธิข้างเคียงของกฎหมายลิขสิทธิ์เพิ่มเติมอีกด้วย นั่นก็คือสิทธินักแสดง ถึงจะไม่ใช่งานลิขสิทธิ์โดยตรง แต่ก็เกี่ยวข้องกับงานลิขสิทธิ์ ในการคุ้มครองสิทธินักแสดง จะได้รับการคุ้มครองถึง ห้าสิบ ปีกันเลยทีเดียว